7. อุททาลกปุปผิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอุททาลกปุปผิยเถระ พระอุททาลกปุปผิยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 24 ครั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสุชาตะ ประทับอยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคา ข้าพเจ้าได้ถือดอกคูณไปบูชาพระองค์ ผู้ไม่ทรงพ่ายแพ้ 25 ในกัปที่ 31 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลจากการบูชาพระพุทธเจ้า 26 คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทา 4 วิโมกข์ 8 และอภิญญา 6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระอุทาลกะปุพพิยเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ อุทาลกะปุพพิยเถราปทานที่ 7 จบ.